ตอนที่ 12 ตัวละครเอก เดินออกมาจากจวนอ๋องได้ค่อนข้างไกลมากแล้ว แต่กระนั้นอารมณ์ที่ขุ่นมัวของซูจือถิงก็ยังไม่สามารถดับมอดลงได้ ร่างเล็กเดินริ้วๆนำหน้าพี่เลี้ยงทั้งสองคนหายลับไปไกลแล้ว ท่านหญิง ช้าหน่อยเพคะ เสี่ยวซานและเสี่ยวไปเดินตามแทบไม่ทัน ตั้งแต่ร่างกายของนางเริ่มกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ท่านหญิงก็ดูกระฉับกระเฉงปราดเปรียวกว่าเมื่อก่อนมาก ซูจือถิงคล้ายกับจะได้ยินเสียงของพี่สาวทั้งสองแว่วๆ แต่เมื่อหันกลับมาพวกนางถูกกลืนหายไปกับฝูงชนเสียแล้ว ไม่เพียงเท่านั้น นางยังถูกผู้คนรอบๆตัว ผลักซ้าย ผลักขวา ให้เดินไหลตามกันไปในเส้นทางที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไป เดี๋ยว พวกท่าน ข้าหายใจไม่ออก ซูจือถิงตัวเล็กนิดเดียว เมื่อเข้ามาอยู่ในหมู่ของฝูงชน นางก็กลายเป็นจอกแหนที่ถูกพัดพาเอาไปได้ง่ายๆ พวกท่านจะไปไหนกัน นางพยายามถามไถ่เอาจากคนรอบๆตัว ไปดูหน้าแม่ทัพอย่างไรเล่า ชาวบ้านบอก กัวเหยียนเฟิงน่ะเหรอ ตัวเอกอันดับหนึ่งนะเหรอ นี่แม่นาง อย่าได้เรียกชื่อท่านแม่ทัพเฉยๆ พวกเราต้องให้เกียรติท่านในฐานะแม่ทัพแห่งแคว้น ซูจือถิงถูกชาวบ้านสั่งสอน ซูจือถิงจี้ปาก บุรุษพวกนั้นมีอะไรให้น่านับถือกัน ตามเนื้อเรื่องบุรุษผู้นั้นจะเร่งรีบมาจากชายแดน เพื่อกลับมาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของฉีเย่อี้ ทั้งสองคนเติบโตในสนามรบ กัวเหยียนเฟิงนับเป็นเพื่อนเล่นที่เติบโตมาด้วยกันกับฉีเย่อี้ จึงมีความผูกพันรักใคร่กันเป็นอย่างดี ส่วนซูจือถิงคือผู้ที่ถูกตราหน้าว่าแย่งความรักของผู้อื่น ในตอนที่ซูจือถิงยังเป็นถิงถิงน้อย นางได้พบกับพี่ชายรูปหล่อ ตั้งแต่นั้นเด็กหญิงก็ปักใจต่อพี่ชายผู้นั้นมาโดยตลอด ถึงขั้นอ้อนวอนรบเร้าให้มีการมั่นหมาย เสด็จอาฮ่องเต้ทนฟังเสียงร้องไห้ของหลานรักไม่ไหว สุดท้ายก็ทำการมั่นหมาย แม้ว่าในเวลานั้นกัวเหยียนเฟิงจะเป็นเพียงเด็กกำพร้าไร้หัวนอนปลายเท้าที่ได้รับการเลี้ยงดูโดยแม่ทัพฉีก็ตาม ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าตนเองนั้นโง่นัก นางคิดถึงบทบรรยายในมุมมองของบุคคลที่สาม หากได้พบหน้ากัวเหยียนเฟิงเมื่อไหร่ ซูจือถิงมักจะตามติดเขาไม่ห่าง ในตอนเด็กเขาก็ยังรักษาน้ำใจที่มีให้กับนางอยู่บ้าง การที่เขาไม่ได้ปฏิเสธในตอนนั้นทำให้เด็กหญิงคิดไปเองว่าพี่ชายมีใจให้ แต่เมื่อวันที่นางกลายเป็นท่านหญิงจอมปลอม ท่าทีของพี่ชายก็เปลี่ยนไป นางเคยคิดฝันเอาเองว่าถึงแม้ผู้อื่นจะเปลี่ยนไป แต่พี่ชายจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แต่เปล่าเลย เขาคือบุรุษที่ทำร้ายหัวใจของนางเป็นอันดับที่สองรองจากบิดา ซูจือถิง ถอนหายใจอย่างเหนื่อยใจ บ้าจริงๆ ถิงถิงเอ๋ย เหตุใดจึงไปสนใจผู้ชายผู้นั้นกัน นางพึมพำกับตัวเอง อย่างไรวันนี้หากได้เจอหน้า นางจะเจรจากับเขาให้รู้เรื่อง ในระหว่างที่กำลังคิดอะไรเรื่อยเปื่อย ซูจือถิงถูกฝูงชนผลักให้ออกมายืนอยู่กลางถนน คนตัวเล็กจึงกลายเป็นการออกมาขวางทางอย่างไม่รู้ตัว และกว่าจะรู้ตัว ว่าตอนนี้กำลังถูกสายตาของผู้คนจับจ้อง มองมาที่นางก็ช้าไปเสียแล้ว นั่นไม่ใช่ท่านหญิงจอมปลอมหรอกเหรอ โอ้ย ท่านหญิงที่บังคับให้ท่านแม่ทัพกัวแต่งงานด้วยเหรอ ตายจริงตายจริง นี่ถึงขั้นหน้าด้านแสดงตัวตนขนาดนั้นเชียว หน้าด้าน สติอะไรก็ไม่รู้ อยากให้ท่านตัว ถอนมั่นกับนางเสียจริงๆ วีรบุรุษอย่างท่านกัว ไม่น่าไปได้สตรีเช่นนางเป็นภรรยา เสียดายยิ่งนัก เสียงนินทาดังเข้ามาในโสตประสาท ร่างเล็กหันไปมองรอบๆตัว ตอนนี้จึงได้รู้ว่าตนนั้นมาหยุดอยู่บนถนน ท่ามกลางผู้คนหลายร้อยคน สายตาทุกคู่จับจ้องมองมาที่นาง อิบอายอีกเอล ไม่ทันที่นางจะได้คิดอะไรต่อ ขบวนกองทัพของกัวเหยียนเฟิงก็มาหยุดอยู่ตรงหน้านาง นางมีเรื่องทุกข์ร้อนอันใด ท่านจึงมาขวางทางขบวนแม่ทัพเช่นนี้ หรือว่าอยากจะเสนอตัวให้พวกข้ากัน นายกองผู้หนึ่งเป็นคนกล่าวกับสตรีบ้าที่มาขวางทางทัพ ไม่มีคนปกติที่ไหนเขาทำกัน โอ้ นั่นมันท่านหญิงทิ้งไม่ใช่หรือ อีกครู่หนึ่งท่านแม่ทัพก็จะไปถึงจวนแล้ว อดทนอีกสักนิดไม่ได้หรือยังไงกัน นายทหารอีกคนหนึ่งควบม้าออกมาดูสถานการณ์ และจำได้ทันทีว่าสตรีที่ขวางทางอยู่คือผู้ใด ไอ้พวกปากปีจอ ใครเขาอยากจะเจอหน้าไอ้หมอนั่นกัน คนตัวเล็กเงยหน้ามองบุรุษที่อยู่บนหลังม้า นางไม่รู้ว่าหน้าตาของกัวเหยียนเฟิงเป็นอย่างไร แต่เดาว่าน่าจะเป็นคนที่ใส่ชุดเต็มยศตรงนั้น นี่ขบวนแม่ทัพหรือเจ้าคะ เจ้าไม่เห็นธงหรืออย่างไร เห็นเจ้าค่ะ ข้าน้อยถามให้แน่ใจอีกรอบ ก่อนข้าน้อยจะกล่าวอะไรออกไปก็ต้องแน่ใจว่ากองทัพที่ข้าเห็นอยู่ในเวลานี้ ใช่กองทัพทหารอันทรงเกียรติแห่งแคว้นซูอี้หรือไม่ คนตัวเล็กเงยหน้าขึ้นสบตากับบุรุษบนหลังม้าให้ครบทุกคนทีละช้าๆ เจ้าหมายความว่าอย่างไร สีหน้าของนายทหารปากปีจอบิดเบี้ยวเพราะโทสะ อยากฟังจริงๆใช่ไหมเจ้าคะ นางถามไปยังกลุ่มบุรุษตรงหน้า แล้วจึงหันไปถามชาวบ้านที่กำลังมุงดูเหตุการณ์ แล้วพวกท่านล่ะเจ้าคะ อยากฟังหรือเปล่าว่าข้ากำลังหมายถึงเรื่องอะไร นางกล่าวเสียงดังฟังชัด น้ำเสียงหวานใส ท่าทางองอาจทรนง แผ่นหลังเหยียดยืดขึ้นอย่างสง่างาม เจ้า งั้นข้าน้อยจะพูดให้เสียงดัง เพื่อให้ทุกคนในที่นี้ได้ยินให้ทั่วถึงและเป็นพยาน นางหยุดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงกล่าวต่อ ที่ข้าถามพวกท่านว่านี่ใช่กองทหารอันทรงเกียรติแห่งแคว้นซูอี้หรือไม่ เป็นเพราะข้าไม่มั่นใจนักว่า ทหารผู้องอาจเก่งกล้าในสนาม จะกล้าหาเรื่องสตรีตัวเล็กๆเช่นข้าได้อย่างไร หนำซ้ำยังหยามเกียรติความเป็นสตรีของข้าต่อหน้าทารกำนัน ข้าน้อยก็เลยแปลกใจนิดหน่อยว่านี่นะหรือ กองทัพแห่งแคว้นที่เต็มไปด้วยชายชาตรี มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เพราะดูจากถ้อยคำที่พวกท่านหลุดพร่ำออกมา ล้วนแล้วแต่ไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนของกองทัพของแม่ทัพกัวกัว อะไรสักอย่าง ข้าก็เพิ่งเข้าใจในตอนนี้เองว่า กองทัพที่เกรียงไกรล้วนเป็นพวกปากปีจอ กัวเหยียนเฟิงเห็นนางตั้งแต่แรกแล้ว แต่ไม่คิดว่าซูจือถิงจะกล้าออกมายืนกลางถนนเช่นนี้ สายตาและท่าทางของนางมองมาที่เขาราวกับเป็นคนไม่รู้จัก ทั้งที่ในอดีตนางจะมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก ความห่วงใย และสตรีที่รักเกียรติและศักดิ์ศรีเช่นนางจะไม่ออกมาขวางทางทัพเช่นนี้อย่างแน่นอน ร่างสูงจับจ้องไปที่นาง แววตาไม่ได้สื่อหรือรู้สึกอะไรทั้งสิ้น กระบี่ของนายทหารที่ถูกซูจือถิงด่ากราดถูกชักออกมาจากฝัก หมายจะกลั่นแกล้งให้นางได้รับความอับอาย ใบหน้าของผู้ชายผู้นั้นถึงกับกักเก็บความรู้สึกโกรธแค้นไม่อยู่ เจ้ามันก็แค่ลูกทาสที่ถูกเก็บมาเลี้ยง มียศเป็นท่านหญิงแล้วอย่างไร ไม่ต่างอะไรกับข้านักหรอก พูดจบ นายกองกักขละก็พุ่งตัวหมายจะเฉือนเสื้อผ้าของนางให้อับอายไปทั่วทั้งถนน